Hello everybody เรามาดูอากาศยามค่ำคืนของประเทศ เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เดนมาร์กนะคะ พาลูกๆและสามีมาทานข้าวกันนะคะ วันนี้เป็นวัน ครบรอบแต่งงาน ยี่สิบห้า ปีนะคะ ทานข้าวกันเสร็จแล้วค่ะใน ในร้านอาหารนะคะ restaurant นะคะ ที่นี่เรียก restaurant กำลังจะเดินไป หาที่จอดรถนะคะ อันนี้ก็ คือแฟนนะคะ คนนี้ คนนี้ก็คือลูกชายค่ะ แล้วเสื้อขาวๆนั่นก็คือลูกสาวนะคะ ส่วนตัวเจ้าของเองจับกล้องอยู่นะคะ นี่คือตอนค่ำคืนของประเทศเดนมาร์กนะคะ อยู่ที่เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่นอร์เวย์ค่ะ มาฉลองวันครบรอบแต่งงาน ยี่สิบห้า ปีนะคะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ มีคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ ดูสิคะกลางคืนนะคะ กลางคืน ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มนะคะ ยังยังปั่นจักรยานกันอยู่นะคะ ยังมีปั่นจักรยานกันอยู่ค่ะ อืม อู้ตอนนี้อากาศหนาวมากค่ะ เย็นลมพัดด้วย หนาวมากนะคะ ก็ขอ มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่ยังติดตามอยู่นะคะ ขอบคุณด้วยใจจริงๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ บายบาย